เล่าหื้อฟัง หยอกหัวกั๋นอยู่อะ ตำรวจมาก็มันก็บ่กล้าห้ามหรอก ปล่อยมันตี๋กั๋น ปล่อยมันซดลูกกุยกั๋น ถ้ามันหน้าวังตวย ก็ทันอะ หน้าวัง เฮียอย่าลืมเอาไส้อั่วไปนะ ไปไหนเนี่ย เติมแก๊สเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เห็นเฮียเปิดประตู <laughs> วิ่งตามเฮีย เดี๋ยวเจอกันตี้พะเยาเนอะ 2-3 วันนี่แหละ เจียงใหม่น้ำท่วมดีเอ็นดูเนาะ จ้างเจิ้งต๋ายหมด ใส่ชุดสีแดงเหมือนกั๋นหมดเนี่ย สามคน ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยคิดถึงฉันบ้าง จ้างซอมีอยู่สี่คณะ มีจ้างซอเมืองแป้ จ้างซอพะเยาดิ จ้างซอเจียงใหม่ เอามารวมกั๋น แล้วก็มีจ้างซอน่าน แหมคณะนึ่งก็เมืองแป้เหมือนกั๋น สองสาม มีอยู่สี่เต็นท์เวทีจ้างซอ เอ้ย ห้าเต็นท์เวที แม่จำปาแสนพรหม อาบน้ำก่อนนะครับ ขอบคุณเจ้าน้องช่างบอย สุขภาพแข็งแรง ดูแลตั๋วเองตวยเน่อ เน่อน้องเน่อ
เฮลโล เฮลโล ผู้ฟังตังหลาย แฮปปี้สบายกั๋นเนาะทั่วหน้า สำหรับตั๋วผมจะมาจ๋าปากกา ขอกล่าวกำว่า
ค่ะ หนุ่มคำล่า สวัสดีค่ะ
จะไขกำซอบอกเปิ้นบอก
น้องไปตากผ้ากั๋นเน่อเจ้า เจ้า
ได้ไหลตั๋วจูมานั่งชิดติดใก้ ยังง่อมหัวใจ๋
ช่างบอย สวัสดีครับ จากลุงคำล่า
กำซอบ่ม่วน สำนวนบ่หวาน บ่เหมือนน้ำตาลเอามาจากน้ำอ้อย ความฮู้อีสานป้อจายมีน้อย อีสานกู้ฮ้อยขอสานซอใหญ่ ป้อแม่ น้องตั้งอกตั้งใจ รับฟังซอใหญ่ตี้เปิดตังบ้าน โปรดเอ็นดูอินสานจ่างซอจ่างจอย ไปซอเจียงฮายเขาฮ้องอ้ายอิน ไปซอเจียงใหม่เขาฮ้องอ้ายอินสาน ไปซอลำปางเขาฮ้องปี้หนานอินแป ปีแล้วปีซืนได้ไปแวะไปแวะ ไปซอเมืองแป้เขาฮ้องปี้น้อยสานอิน พ่องก็ฮ้องอินสาน พ่องก็ฮ้องอานศิลป์ เป๋นศิลปินว่าเจียงก๋างบ้านซอ มาเป๋นจ้างซอก็มาเมินพ่องแล จ้างซอบ่าวเคินเหมือนมาโอข้างก่อ มัวแต่ไปซอหาเมียบ่ได้ ขี้ข้างเป๋นผมมายองจมกิ่งไม้
เนี่ย ดอกนี้สวยอะ ลุงคำ ดอกอะไรอะ
มีราคา
สวยนะ
ยังมา
สวย สวย
หัวอกหัวใจ๋อ้ายนา หยิบปิ่นเอามา มาดีดดังต้องต้อง หัวใจ๋เจ้ามอนจ่างซอจ่างจอย
เป็นดอกอะไร สวยนะ